โอเคครับก็ สวัสดีวันนี้ผมจะมา1-1กันนะครับ ระหว่างอมนมสาขา1กับสาขา2ครับ
หัวแคนครับหัวแคน
หัวแคนทั้งคู่นะครับ บัฟก็ต่างกันนะครับ7 ล้านกับ25 ล้าน มาดูกันที่3เกมพอ
อันนี้เกมเชื่อมาก
ใช่ใช่ใช่
ห้ามใช้คำฉายัดใช่ไหม
ใช่ใช่เริ่ม อุ้ย เดี๋ยว เอากดไม่ติด เอากดไม่ติด ว่าจะทำไอ้นั่นอะ ว่าจะยังไม่ได้เอาดาบนะเดี๋ยวอยากได้ดาบแบบมึงอะโอ้ ยากแต่มัน ได้ไปดิโอ้โหโคตรแรง อะไรกันครับเนี่ย นี่ก็600นะ โอ้กูแตะ โอ้โห อะไรกันครับ ต้องสลับก่อน เฮ้ยเฮ้ยมาก่อนละแตกครับงานนี้ผมแตกแน่อีกเกือบแตก มันคอมโบยากมากเลยเนี่ยดับนะ เออ1-0คิดเอา มันแปลกๆอ่ะโอ้ใช่ดาบแต่ก็ต้องใช้ดาบที่แบบใช้ดาบมากกว่า ใช่ จัด เริ่ม เอาเหรอ จริง เดี๋ยวว่าจะซื้อเซิร์ฟวีมาเล่นแม่งเลย แต่กู กลัวนั่นไหวฮะคนมันเล่นเยอะ ไม่ของกูมันมีแต่คนสัมพันธ์ไง เอ้าช้าไป เอ้า W Z อ่ะ
ไม่รู้ ไม่ใช่ไม่ทัน
เอาเหรอ <laughs> จริงแต่มันก็เล่นได้พอเล่นได้ ของเราของ ไม่ปิงอ่ะไม่ปิงอ่ะ ไม่ปิงเลยอ่ะ ทำไรอ่ะ อ้าวกดไม่ติดอ้าวกดไม่ติด อ๋ออยู่ในไฟ ของหน้า โอ้ เอาเฮ้ยโอ้โห ผมต้องหลักจัดนี้ แพ้ไม่ได้เนี่ยแต่ที่แคนหมดในราคาสองหมด แต่เราไม่ได้ ยัดเลยไม่งั้น มันใช้บล็อกกี่อ่ะ เอางานยากแล้ว โอ้ก็แตกโอ้อะไรจะ3-0หรอ แย่แย่ เอาเนี่ยมันกดไม่ค่อยจริงเป็นอะไรไม่รู้ สวนครับ สวน โอ้แตก2-0โอ้สาลี ท้อจัดลีเฮ้ย จัด เรา เฮ้ยดับจริงแล้วคนไทย โอ้ย3-0 3-0อ๋อ จัด ข้าวหมดอ่ะ เสียเขาหมดอ่ะ เอ้ย มันได้เปิดมันได้ปิดมันจะไอ้รบกวน รอละ ทำไม สั่งเกมก็หายหมด มาดิรอนานละ เริ่ม จะแพ้ไม่ได้แล้วนะ แพ้ไม่ได้แล้วนะ บอกก่อน แพ้ไม่ได้แล้วนะ แพ้ไม่ได้แล้วนะ
เขาพูดเลยถ้ายิงโดนกันอะ
บ้าเลย โอ้โหโคตรแรง วัด ตอนหลัก เล่นกีโลกใหม่มันแตกแบบจัดจัดเลยอ่ะ
ไม่โดนกัน
เฮ้ยแม่งแรงเกิน ตั้งหลัก
600 แบตเตอรี่
นี่ก็600โอ้โหเล่นละพันเดียวโดนเกขาดเลยอะดาเมจแบบไม่ลดเลยต้องตั้งหลักก่อน ไม่งั้นผมจะเสียฟอร์มจัดเลย ไม่ได้ไม่ได้ ตั้งหลักต้องตั้งหลัก ตั้งหลักก่อนตั้งหลักใหญ่เลย ครับ อะไรกัน ปิงเหรอ อุ้ยเกือบละเกือบให้แตก โอ้ใจเย็น โอ้ยลำโพงโคตรดัง มันบัฟมันต่าง แต่ก็ไม่แต่เราจะไม่เอาความเปรียบเทียบโอ้เฮ้ยโดนได้ไงอ่ะเฮ้ยโอ้โห ให้อะไรจังรักให้อะไรจังรัก เกิดละ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเราดีเลยป่ะนี่เฮ้ยโอ้โหท้อเลยท้อเลย สวยจ้า
ครับผม
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ยับแน่ทุกคน โอ้ พอเลย พอเลยอ่ะหลบได้ตลอดเลยอ่ะ พอเลยพอจัด โอ้แตกโอเครู้เรื่องครับ 8-0โอ้โหท้อถ่ายคลิปหน้าอ่านเกินโอ้โห เอาใหม่ขออีกรอบเป็นละกัน เกมเดียวเกมนะเกมสุดท้ายแล้วแพ้ก็แพ้เลย เฮ้ยไม่มีดาบไหนแล้วอ่ะที่นะค่อยให้ได้เล่นแล้วอ่ะ แล้วอีกอย่างนะ ไม่ค่อยมีดาบด้วยเลย ลูกใหม่ พูดถูกไหมล่ะ
เดี๋ยวนั้นให้เดี๋ยวนะ
ฮะไปไหน
เออไม่มีอะไรหรอก เอา
สุดยอดเลยล่ะ
25 ล้าน vs 7 ล้าน
รอบนี้จะเล่นไทดิน
เออแต่รอบนี้แต่เกมแม่งปิง
ก็ ทำตายหลายรอบนะ เอ้าเดินไม่ออก โหโคตรปิงจ้าด มาบอลอะไร บัคคลิป อยู่ไม่มีเลย โอ้โหลืมเอาโคตรซาโลมาเลยอ่ะจะโลแกนชั่น อ้าวค้างโอ้โห ดูดิโอ้โห แพ้คือแบบโคตรจับโคตรกระจอกเลยแหละตอนเนี้ย พอจัดเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้กี่คำ ต้องได้ ตั้งหลักก่อน เฮ้ยโอ้โหไม่ไหวเลย อะไรเนี่ยไม่ได้เล่นเลยอ่ะ แพ้อย่างเดียวเลย2 นาทีเองนะเนี่ยรวมทั้งหมดอ่ะรอบที่4น่ะ เกมแม่งเร็วชิบหาย ไม่อยากจะอะไรมากหรอก เฮ้ยโอ้โหโอ้โหแพ้เรื่อยเลยท้อ ถ้าเอาอีกรอบนี้ มาแล้ว เฮ้ยเอาอีกรอบนี้ เอาไม่ขอรอบละหาย ไปละ จะไปแก้มือใช้ดาบ มาแก้มือใหม่ แก้มือใหม่มา ไป รอบสายละ YouTube มันให้ลบคลิปได้สูงสุดกี่วิวะ
ลบกี่ชั่วโมงก็ได้
ต้องไปตัดมันหน่อยเรียกว่าจะไปตัดใส่แบบ
มันก็ตามปกคลิปเท่ๆดิ
อย่าทำรอก่อน1 2
เออเรารอดู
เริ่ม รอบนี้รอบสายละ แค่นั้นแหละ แพ้หมา เริ่ม อันนี้แบบไม่มีเกียรติแล้วนะ ให้ขอให้ผมได้ชนะจานนึงอ่ะ มันเป็นมนตาของผมมาก โอ้โหแม่ง ท้อเลยว่ะ เฮ้ย สวน ไม่ได้ว่าแก้ทาง อันนี้ไม่ได้ยัดมาเมื่อกี้นะ บอกก่อน
ก็คอมโบได้ไอ้ถ้ายิงโดนนั่นแหละ
โอ้ ให้ได้คอมโบบ้างเถอะไอ้ หมาอย่างนี้ เริ่มน่าเบื่อละ สตรีของลูกพยางโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหทุกคนดูดีใช่ไหมเข้า กูจะหลบ จะหลบทำไมเล่า ให้เกียรติหน่อย ไม่ไหวละ หาสุด โอ้ จับ